สวัสดีครับ ผมสุดๆเราบ้านนาวันนี้พามาให้ดูการเจริญเติบโตของต้นข้าว ไงออกรวงแล้ว มาเที่ยวก่อนยังไม่ออกรวงเลย พายุเข้า จน โอ้ตรงนี้เขาล่ม เสียหายเลยตรงนี้ ข้างใต้มันจะเน่า จึงได้แต่ข้างบนเท่านั้นตรงนี้ ดูว่ามีแต่เขาลม ลมมาก็ยุบหนึ่ง หน่วยแล้วนี่ออกรวงแล้ว ตรงนี้งามหน่อย เรามากันสี่คน และเอนี่หลานกับพี่สาว แม่ อ่า ไม่ยอมหันมาเลย
นั่นไง
ดู
หนู หันไปหาเขาดูแล้ว
อืมเขาไม่หันมาดอกเขาอายเขา
สวยไหม
นี่ตรงนี้ไม่ลมใช้ได้อยู่ ใช้ได้ใช้ได้ตรงนี้ไม่ลม เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งลมไหมดูหลังๆดูข้างหลังข้างหลัง ออกรวงแหละโอเคใช้ได้ตรงนี้ไม่ลม ยังไม่ไปถึงข้างหลังเลยให้ดูตรงนี้ก่อน ส่วนมากจะลมเนี่ยนี่ตรงนี้นี่ ข้างล่างนี่เปื่อยเลยแหละ ได้แต่ไอ้ส่วนที่ ชะเง้อขึ้นข้างบน ได้แค่นั้นแหละ เสียหายเสียหายตรงนี้ ลมเยอะเลย ดู มีแต่ลมทั้งนั้นเลยตรง ข้างๆนะ ตรงกลางๆดีหน่อย ต้นน้อยๆก็เริ่มใหญ่ออกรวงแล้ว รวงเขาก็จะน้อยๆจังนิดนึง ข้างๆลมในระนาดทั้งเลย ดีแต่น้ำไม่ท่วมคือจังหวัด ทางอื่นเขาเนาะ แบบนั้นเนี่ยไม่ได้ข้าวกินหรอก อันนี้พอได้อยู่ ลมเป็นบางส่วน มันล้มเป็นบางส่วน แต่ว่า ข้าวมันหนาโพด รวงมันก็จีดหน่อยๆจังนิด โอ้ ลมอะละอะลายเลยตรงนี้นะ พี่น้องรู้จักไหมอะละอะลาย อะละอะลายภาษาเขมร แปลลาวกับมุนอุยปุยอยู่เนี่ย ภาษาไทยเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะ ลมอะไรทุลักทุเลหรืออะไร จักแหละให้พี่น้องไป แปลเอาเองเด้อ โอ้ ลมคักลมเยอะเลยตรงนี้นี่ ดูว่า เสียหายเลยตรงนี้เสียหาย เสียหายมากๆได้แต่ข้างบนแหละไอ้ที่มันเงยเงยมาเนี่ยอยู่ได้แต่ตรงนั้นแหละ ไอ้ที่มันโงหัวขึ้นมาจะได้ข้างล่างเน่าหมดเลยแหละ ดู มีแต่ที่ล้มๆเลย ข้าวมันล้ม ดูดิ โอ้ ก็ยังดีกว่ามันไม่ท่วมเนาะมันล้มก็ยังได้บ้าง <coughs> ดูมันล้มนะ เอ้ย จะเรียกว่าแต่ไม่ล่มโอ้ดีแท้มันไม่ล่ม ล่มวะก็เสียหายแล้วแบบนี้ อันนี้ของคนอื่น อยู่ติดกันเนี่ยทำไมไม่ล้ม ดูอะ ของเขางาม เกินไม่ล้มเลย อันนี้ของผมนี่ มันล้ม นี่ ล้มยังไงมาดูชัดๆเนี่ยมันนอนราบกับพื้นนี่เนี่ย ข้างล่างมันไม่ได้นะ มุนอุยปุยเลยครับ ไปตรงไหนมีแต่มุนอุยปุยเลย อ๋อเหนื่อยใจเด้ ได้ซื้อข้าวกินอีกแล้วมั้งนี่อันนี้ อันนี้เดินกลับมาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนี่ ฝั่งนี้ไม่ค่อยล่มเท่าไร เนี่ยทางน้ำไหล ไหลมา แล้วมันก็มาพัดต้นข้าว ล้มระเนระนาด แถมมีฝนด้วย นี่ ล้ม มีแต่ข้าวล้มเลย หาย ก็ยังดีที่น้ำไม่ท่วม ก็ได้ข้าวเหนียวคืนนี่แหละยังไงก็ได้ซื้อข้าวกินอยู่ดีแหละ ไอ้ตรงนี้เนี่ยไม่ล้ม เพราะว่าต้นมันน้อย มันก็เลยไม่ล้ม ต้นมันจะหนาหนาแล้ว เขามันหนาแล้วมันต้นน้อย กำลังจะเริ่มออกรวงนั่นแหละ ออกหลายแล้วแหละแต่ว่าออกยังหมดดอก นี่ทางนี้ไอ้ฝั่งทางนี้ไม่ล้ม คืออยู่ใช้ได้ โอเคงามใช้ได้ แต่ต้นมันน้อย มันไม่ล้มก็ ผลผลิตก็ได้เต็มที่อยู่ แต่ถ้ามันล้มแล้วข้างข้างล่างมันจะจะเน่า ข้างบนบนมันก็จะเงยขึ้นมามันก็พ่นน้ำ ก็ได้แค่ตรงนั้นแหละ โอ้ดูไกลๆแค่งาม ดูเมฆดำนะ พายุมาอีกแล้ว เมฆดำนะพายุเลยนะ เดี๋ยวเราจะรีบไป เก็บเสื้อผ้าแหละเสื้อผ้าตากไว้อยู่ เอ็นเอ็นเอ็นมาตรงนี้ล้มหมดเลย
Oh no!
เนี่ยได้แต่ข้างบน แต่ตอนมันยืนอยู่อย่างงามเลยตรงนี้ โอ้ลมหลายแท้ มากลับบ้าน มาเร็ว ลาพี่น้องกลับบ้านนี่
บัว
เห็นไหม ดูหน้าเขา ดูหน้าเขา หันหน้านี้แล้ว กีฬาพี่น้องกลับบ้านแล้ว มาลาพี่น้องกลับบ้านแล้ว ก็ได้ข้าวต้มเขาโชว์ข้าวต้ม เรียกว่าเรียกพี่น้องกินข้าวต้มวะ
กินข้าวต้มเด้อพี่น้องเอ้ย
พี่น้องทางไหน
น้อง ทางไหนก็มากินเด้อข้าวต้มย่าง
นี่ <laughs>
Okay.
ข้าวต้มย่าง บ๊ายบาย
ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม